สวัสดีจ้าทุกทุกท่าน วันนี้แม่วาพากินข้าวมันไก่แซ่บๆจ้ะทุกคนน้ำจิ้มแซ่บมากข้าวมันไก่จ้ามากินด้วยกันจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้แม่วาพากินพาเที่ยวจ้ะพี่น้องวันนี้พากินข้าวมันไก่จ้ะพี่น้องน้ำจิ้มรสเด็ดเลยมีกับมีมักแตงแก้มจ้ะแตงกวาแก้มจ้ะ มากินนำกันได้จ้า มีน้ำซุปด้วยทุกคน น้ำซุปจ้ะ อืม ขอโทษขออภัยพี่น้องมีเสียงแหบแต่เช้าแท้ กินด้วยกันจ้า ข้าวไก่ต้มข้าวไก่ต้ม มาจ้ะแซ่บๆจ้า อืม แซ่บพี่น้อง พริก พริกขี้หนูหั่นจ้ะพี่น้องจ้ะ พริกขี้หนูหั่นหน่อยๆจ้ะ แกงกับแตงแซ่บจ้ะพี่น้อง แตงกวาอ่อนๆจ้ะ ฟักจ้ะพี่น้องฟัก ฟักอยู่ในน้ำแกงจ้ะ อืม สามีไปข้างนอกกลับมาเสียงดัง <laughs> มันจะแซ่บไม่บ้าแล้วจ้า อืม ไข่มันข้าวมันไก่เจ้านี่แซ่บพี่น้องอยู่ปากซอยบ้านแม่วานี่เองจ้ะ อัดอัดคลิปอยู่ อัดคลิปอยู่เบาๆหน่อยนะ นานๆทีกินทีหนึ่งสามี สามีกลับมาซื้อนมเย็นมาฝากทุกคน หลังจากนมเย็น ยาย ก็ไปเอาของกลับมา เอาของส่งลูกค้า ข้าวมันไก่อร่อยทุกคนนานๆทีไม่มากินทีนึง กินบ่อยไม่ได้มันเป็นแบบมันเยอะ น้ำจิ้มน้อยทุกคนนะว่าเอาน้ำจิ้มใส่อีกก่อน น้ำจิ้มให้ตั้งเยอะ เทไปถุงหนึ่งแล้ว อีกถุงหนึ่ง จะเป็นแบบ ใส่พริกขี้หนูแล้วก็ขิงอ่อนทุกคน อร่อย เนี่ยเนื้อขิงก็เนื้อพริกขี้หนู แซ่บๆจ้ะ เผ็ด เผ็ดแต่แซ่บจ้ะทุกคน มาเด้อกินแต่แม่วาจ้ะ กินแต่แม่วาแซ่บๆจ้า แซ่บหลายจ้ะพี่น้อง มีเลือดนำจ้ะเลือดเลือดก้อนหนึ่งจ้ะ นมเย็นจ้ะคนนมเย็น หวานมาก นมเย็นหวานมาก แซ่บจ้ะพี่น้อง พริกขี้หนูเผ็ด อุ๊ยขอโทษขออภัยจ้ะ จ้ะพี่น้องจ้าอิ่มแล้วจ้ะ ขอบคุณหลายๆที่จ้าที่เข้ามารับชมจ้าจะได้กับคลิปนี้ไม่ว่ากันไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆจ้ะทุกคนจ้าร่ำรวยเงินทองเด้อ ไปไสก็เดินทางด้วยความปลอดภัยจ้า บ๊ายบายไปก่อนจ้าขอบคุณหลายๆจ้ะสวัสดีจ้า บายบ๊ายบาย